ครับตัวนี้เป็นรอกไฟฟ้านะครับมือสองนะครับเป็นของ Daiwa นะครับ Daiwa SS 50 ธนาคอมครับ Micro Computer Control System นะครับ เป็นรอกมือสองมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับสภาพนะครับ พิจารณาไปด้วยกันครับสภาพโดยรวมก็ยังดูโอเคอยู่ครับ หมุนเดินหน้าไม่เสียงครับ หมุน ลื่นครับ การจับทำงานปกตินะครับ สวิตช์ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เดินหน้าทางเดียว free spool Free spool ก็ลื่นประมาณนี้ครับ อันนี้ลูกกลิ้งมันนะ กดลงได้นะครับ การทำงานภายนอกใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวมาดูเบรกนะ เบรกไม่ติดนะครับ เห็นนะ หันเบรกเข้าไป spool หมุนครับเบรกแน่นหัวแกะสาย นี่ครับ ทำงานดีไม่สะดุดนะครับ มาดูระบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้มีมาได้สายไปด้วยนะครับพร้อมสายนะ นี่ครับขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวขันสายแน่นๆกันครับ ดูการทำงานครับ มาดูเช็คระยะสายเนาะ free spool นี่ครับขึ้นนะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสายมันพันนะเดี๋ยวผมเก็บสายก่อน มาดูมีตุ่ม นะครับ ทำงาน นี่ครับ speed 1เพิ่ม speed นะครับเห็นไหม speed 3 speed 1 speed 2ครับ speed 3ปรับ speed ได้3 speed แล้วก็ ตัวนี้ความเร็วสูงสุด ตัวนี้ก็แบบเร่งด่วนนะ อ๋อตัวนี้แบบ ประมาณนี้นะครับใช้ได้ทุกตุ่มครับ แล้วก็ ตัวนี้ตุ่มอะไรเอ่ย กดได้นะครับนะเห็นไหมขึ้นตัวหนังสือขึ้นนะหายนะครับ ดัง นี่นะครับ มีไทม์มีอะไรนะ ตัวนี้ก็กดได้นะครับนะไปดูนะผมก็ไม่รู้เป็นตุ่มอะไร เพราะว่า ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะผมก็ไม่ ได้ใช้เองด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ครับแต่ว่ากดได้ทุกปุ่มครับนะก็ลองไปกดเอาดูนะ ประมาณนี้ครับเทสอีกรอบนะครับ หยุด อ๋อนี่กดแล้วปล่อย ถ้ายกมือขึ้นจะหยุดครับ สายนั้นนะนี่มาละ สายมันไม่ค่อยแน่นกับแบต ขั้วไม่ค่อยดีนะ ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็แบบ high speed นี่ก็ปรับได้ครับ ประมาณนี้ครับใครสนใจตัวนี้ก็สามารถทักแชทสอบถามได้ครับ